เอ้ย กล้ามเหลือง กล้ามเหลืองตัวใหญ่เลยดูดู อุ้ยต้องมีสี่ขีดนะตัวนี้นะครับสุดยอดโอ้ยดู หมุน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 โอ้ยโอ้ยว้าว โคตรใหญ่เลย ดูความใหญ่นี่ดูความใหญ่เป็นไง สวัสดีครับพบกับ Let's Go Fishing Thailand กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่กลางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับอันเนื่องมาจากว่านะครับ เพื่อนๆนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับถามหากันมันเยอะมากเลยนะครับว่าเจ้าพระยานะครับมี ไตเรือตกกุ้งบ้างหรือเปล่านะครับหากันยากมากๆนะครับไอ้ที่มีก็ดังๆก็มันก็พอมีอยู่แหละนะครับเพียงแต่ว่า พอถึงเวลาเข้าจริงๆก็ไม่ค่อยว่างนะครับ วันนี้ก็เลยนะครับก็เลยพอดีมารู้จักกับน้าท่านหนึ่งนะครับตอนนี้เขาก็เริ่มเริ่มรับพานักตกกุ้งออกตกแม่น้ำมาละนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเดี๋ยววันนี้จะพามาแนะนำนะครับเรือที่เราลงวันนี้ก็คือเรือนาวิรัตนะครับไตวิรัตนั่นเองนะครับอยู่ที่ บ้านโพบางปะอินนะครับเดี๋ยวผมให้รายละเอียดตอนท้ายแล้วกันเอาว่าเดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆไปเที่ยวตกกุ้งกันดูก่อนนะครับดูผลงานกันก่อนว่าเป็นยังไงกันบ้างแล้วเดี๋ยวช่วงท้ายนะครับช่วงท้ายคลิปก็เดี๋ยวจะลงรายละเอียดให้ครบเลยนะครับก็รอติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มากันสามคนนะครับก็มาพากับพี่สาวพี่นุชนะครับแล้วก็ ไตวิรัตนะครับแล้วเดี๋ยวอาจจะมีทีมงานมาเสริมอีกนะครับวันนี้ผมชวน เอฟ ซี แล้วนะผมบอก <laughs> ผมชวน เอฟ ซี หลายคนแล้วนะไม่มีใครว่างเลยช่วยไม่ได้นะครับอันนี้ผมบอกเลยนะเพราะงั้นว่ากันไม่ได้นะครับเพราะผมถือว่าผมชวนแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูผลงานดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลานะครับก่อนจะรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยครับผม อ่านะครับก็นะครับสำหรับสำหรับผมเองนะนะครับก็จะใช้วิธีการตกสองแบบเดี๋ยวจะลองดูสองแบบเลยนะครับก็คือจะใช้ตกแบบตกกุ้งทั่วไปแบบที่ผมเคยแนะนำนะครับคันเบ็ดที่ แนะนำที่ซื้อมาใช้อ่ะยังอยู่นะครับยังอยู่คลิปที่ใครยังไม่ดูก็ไปดูได้นะครับก็จะใช้เป็นชุดใส่หน้าแบบตัวเบ็ดซองเลยนะ ผูกตะกั่วลูกปัดลูกหมุนนะครับแล้วก็เป็นตัวเบ็ดซองนะครับอันนี้ก็คือตกแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ ตกแบบหน้าดินเลยเนาะเรียกอย่างนี้แล้วกันเนาะนะครับประมาณนี้อ่ะนะครับแล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งที่ผมใช้ก็จะเป็นนางลอย นะครับนางลอยก็คือตัวเบ็ดเปล่าๆพันตะกั่ว อย่างนี้อย่างนี้นะครับอ่าประมาณนี้น่าจะเห็นอยู่เนาะ
ตั้งเอาไว้หัวท้ายเขาตี
เดี๋ยวน้ำเดี๋ยวน้ำเดี๋ยวน้ำมันก็เดี๋ยวน้ำมันก็นั่นอยู่ดี
ตีออกข้างให้หัวท้ายเขาตีกัน
เออ
อย่างผมอย่างพี่อยู่เหลี่ยมนอกเนี่ยเขาเขาสามารถตีออกกลางน้ำได้เลยอ่ะ
เออ ตัวเองนั่งกลางตัวเองต้องตีไปตรงกลาง
พี่เนี่ยสามารถตีออกขวาได้เลยอ่ะ
ได้ครับได้
พวกกุ้ง
เออ นั่นน่ะหัวเรือนั่นน่ะ
แต่พวกถึงตีลึกตีลึก
ไม่มีปัญหา
ไม่เห็นเผาไปกลางน้ำเหมือนตีอ่ะ
ก็ใช่อะแบบเดียวกันเลย
เห็น
อยากเห็นตัวกุ้งเลยแล้ว
อืมใช่ใช่ใช่เออใช่
เออเนี่ยตัวเนี่ย
น่าลุ้นน่าลุ้นเดี๋ยวมาดูกันครับผม นี่ไง <laughs> สุดยอดตรงนี้ย้อนแสงเดี๋ยวกลับกล้องนิดนึงนะฮะ
เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ไม่แห้วแล้วรอด <laughs> สะใจ
เออ
อ่านะครับตัวแรกผมมาแล้วนะ <laughs> ได้ก่อนเพื่อนเลยรอดแล้วรอดแล้วนะครับกุ้งตัวนี้นะครับแต่ก็ อ่าตัวสวยอยู่นะครับแต่มันมีไข่นะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะปล่อยนะครับเพราะว่ามันมีไข่ นะครับผมโอเคครับนับหนึ่งไว้ก่อน อ่ะนะครับก็ย้ายหมาย น้ำมันเดินแปลกๆมากนะวันนี้มันจะขึ้นก็ไม่ขึ้นจะลงก็ไม่ลงนะครับมันแปลกๆอ่ะมันเอื่อยหยุดวนเอื่อยหยุดวนอยู่อย่างเงี้ย ทำให้เราดูสายอ่านอ่านไม่ออกครับกุ้งมีกินนะเพราะว่าขึ้นมาเหลือแต่หาง หลายตัวเลยหลายตัวเลยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับนาวิรัตพาย้ายหมายละ เดี๋ยวไปลองหมายใหม่ดูนะครับหมายแรกก็ได้ตัวหนึ่งของผมเองนะครับอ่า
เดี๋ยวตีไกลมาก
ขังไว้ก่อนเดี๋ยวปล่อยตอนท้ายอย่างที่บอกเดี๋ยวปล่อยแน่ครับกุ้งไข่ไม่เอานะครับแต่ว่านาวิรัตบอกแล้วว่าขังแล้วไม่ตายไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวขังไว้เดี๋ยวรอดูผลงานรวมๆเก็บภาพที่สวยก่อนแล้วเดี๋ยวปล่อยนะครับผมถึงหมายที่สองละ โอเคครับ อ่านะครับที่มันแคบนะตั้งกล้องยากหน่อยนะครับก็เหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับเหยื่อกุ้งฝอยนะวิรัตเตรียมมาให้แล้วนะครับก็แกช้อนจากแม่น้ำนี่น้ำนี่แหละนะครับกุ้งฝอยตัวสวยเลย
ต่อเยอะ
ตัวเบลเลอร์เลยไม่รู้เห็นไหม อืม นะครับดูตัวเลย ตัวขนาดปากกาปากกาใช้ใหญ่ที่นี่ใช้ใหญ่อย่างนี้เลยนะ เออก็วิธีเกี่ยวก็เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรพิเศษนะครับเกี่ยวหางไปหัวบีบบีบหัวออกให้มันแตก นะครับประมาณนี้ จะใช้ตัวใหญ่หน่อย อ่ะประมาณนี้นะครับเห็นนะ
เชื่อไต
โอเค
เหยื่อยิ่งใหญ่ยิ่งดี ไม่ใช่นุ้ย เชื่อไตไม่เชื่อไตเชื่อใครอ่ะ เหยื่อยิ่งใหญ่ยิ่งดี
สายก็หน้าใหญ่ด้วย
หน้าใหญ่ด้วยหน้ากระด้งเลย
เข้า
อ่ะนะครับก็ ย้ายย้ายมาหมายที่สามนะครับเพราะว่าแวะมารับสมาชิกเพิ่มนะวันนี้นะครับ <laughs> บอกแล้วใครอยากมาก็มานะบอกแล้วไม่เชื่อ
แล้วจะมา
<laughs> สมาชิกเยอะสี่คนนี่เบ็ดรวมกันเกือบยี่สิบ <laughs> โอ้เดี๋ยวพันกันคอยดูคอยดู เบ็ดเยอะมากครับวันนี้นะฮะโอเคครับเดี๋ยวตามชมผลงานกันครับผม
เอาเรือเพิ่มยำมาเจ๊
เฮ้ยตรงนู้นลึกกว่าตรงนี้นี่ว่า
นะเจี๊ยบ กระเหมือนกินหรือยัง
อ่าเนี่ยดูทุ่นดิดิตัปเปอร์อยู่เนี่ย
ฮะ
ตื้น
ตะลัด
ฮะ
ไปนู่นไปกลางแม่น้ำไปนู่น เขานั่งอยู่ตรงนู้น
อืมกินกับอะไรเนี่ยอืม
ตีไปทางนู้น ไปแล้วไปแล้วไปข้างหน้าแล้วไป
นี่นะของผักเยอะกันนะ
ตี
แล้วไปล่องลึกแล้ว
ตีหน้าตรงตีหน้าตรงแต่ว่าไกลๆเฉียงๆนะครับได้อยู่
ตีไปเลย
ตีไปเถอะ
เราต้องตีเบ็ดนะไกลไกลมั่งไกลมั่ง
ไปด้วย
อ่า
เดี๋ยวพังกันไปหา
โอ้ยหลุด
ตามตามตาม
เอาใหม่เอาใหม่
ของอยู่ในน้ำ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ตีแม่งกลัวพี่ขึ้นมาเรื่อย
อ่านะครับเดี๋ยวชมวิวชมบรรยากาศกันนะฮะดูนะ เบ็ดเพียบเลยเห็นไหมเนี่ย อ่า
ระวังนะโยกโยกอะไรแล้ว
ต่างคนต่างลงกันอะเต็มที่อะครับพันกันก็เวลามาด้วยกันนะเอาฮาเอาฮาวันนี้นะครับ
สามสาม หกเก้าสิบเอ็ดสองสิบสามสิบสามคัน
สนุกสนาน เท่าไหร่พี่นุชสิบสามเหรอตอนเนี้ย
สิบสาม
ของผมยังไม่ลงอีกก็ยังมีอีก
พอดีสิบห้าคันนะผม
ของอาจารย์ก็ยังไม่ลงอีกนะน่ะก็มีอีกนะครับ
ไปมีเยอะลงไม่ได้หาที่ลงไม่ได้ครับ
อืมเบ็ดเบ็ดมีเยอะกว่าที่ลงนะตอนนี้
ลงไม่มีครับ เอาเรืออเมริกามาเทียบ
เอามาแล้วนะครับโอ้โหย้ายมาที่หมายนี้นะ
ไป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  ไปเลยไปเลย
ต้องช่วยหน่อยนะครับน้องมือใหม่นะครับผม อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ย
ดูดูหันมาหันมาหันมา
อุ้ยเปิดหน้าหน่อยเปิดหน้าหน่อยอุ้ยเปิดหน้าคนตกดูอุ้ย
เปิดหน้าคนตกเลยเนี่ย
อุ้ย อุ้ยต้องมีสี่ขีดแล้วตัวนี้นะครับสุดยอดโอ้โหดู
อ่าจับจับ
อ่าจับจับเดี๋ยวถ่ายภาพให้ครับโอ้โหนี่มาแล้วนะหมายนี้สุดยอดมาก
หัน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  หันหันหัน
อ่านะครับก็สำหรับหมายนี้นะได้ไปหนึ่งตัวแล้วนะครับหมายนี้หมายนี้น่าลุ้นมากๆนะเพราะว่าตอข้างล่างเยอะมาก เยอะเพราะว่าเบ็ดเมื่อกี้สี่ห้าคันติดทุกคันเลย <laughs> ผูกกันไม่ไหวเลย <laughs> นะครับแต่อุปสรรคอีกอย่างหนึ่งมาแล้วนู่นฟ้าครึ้มมืดมาเลยนู่นโอ้ยสงสัยจะไม่รอดวันนี้ นะครับอ่าอยู่กับธรรมชาติกันอย่างเงี้ยนะนะครับ เดี๋ยวมีปัญหาเรื่องน้ำผักตบเรื่องฝนเรื่องอะไรสารพัดนะฮะสนุกสนานดีครับผมอย่างนี้ นะครับอ่าเดี๋ยวตามชมต่อนะครับ
ต่อปลากุ้งวะ
นะครับเมื่อกี้วางวางกล้องปั๊บปุ๊บนะวิรัตผมนะ เยอะมาได้ครึ่งทางนะเมื่อกี้เห็นแล้วนะลากมาอยู่แล้วมันเลี้ยวลงต่อ
ต่อเยอะ
เรียบร้อย
เอายาก
นะครับเนี่ยหมายเนี่ยต่อเยอะจริงหมายเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาตัวยากจัง
เขาต่อไปแล้ว
ใหญ่ซะด้วย
อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่ครับเดี๋ยวลองดูครับผมโอเคครับ อ่ะไม่ไหวแล้วนะครับลมมาแรงมากฝนมา หนีก่อน <laughs> ไปหาที่หลบก่อนครับเดี๋ยวว่ากันใหม่
เย
หนัก้หนักแน่รอบนี้ดูแล้วหนักแน่
เจ๊ไงเจ๊นั่งตีหน้าบ้านหน้าบ้าน
ไปย้ายก่อนย้ายก่อน
เอาได้ไม่ได้ผม
มาเปล่า อ่าตังค์ไว้ได้ไหมเปล่า เรียปากคลองปากอ่าวเรียกอะไรกันลูก
อ่ะนะครับหนีฝนหลบนะนาวิรัตก็พามาเที่ยวที่บ้านนะครับก็มาดู นะเขาทำคันเองด้วยนะนี่นี่นี่อ่าคันแบบมืออาชีพแบบโบราณ สวยสวยอันนี้ไม้ไผ่ ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาใช้ไม้แบบไหนดียังไงดี นะครับเนี่ยก็แกก็เหลาไว้หลายคันนะครับแล้วก็จะมี อ่าเหมือนกับเพื่อนๆหรือ เอฟ ซี นะครับก็จะเอา คันเป็นแบงค์นะครับแบงค์เปล่านะครับมาให้แกทำด้ามทำอะไรอย่างนี้นะครับทำเป็นคันตกกุ้ง สวยอะสวยสวย สวยเลยแหละ นะครับอ่าก็แสดงถึงความ เป็นมืออาชีพแท้ๆนะครับเนี่ยสายตกกุ้งแท้ๆเลยนะครับเนี่ย ทำอุปกรณ์เองทุกอย่างตั้งแต่คัน นะครับดัดเบ็ดเอง ทำคันเอง โอเคครับผมมาเที่ยวบ้านนะวิรัตครับผมขอบคุณครับอ่าบรรยากาศ
อ่าเออมี เจ๊ไม่มีเลยไง
ไม่มี
มี
ทำไงอ่ะ
มีคัตเตอร์ในเรือนะคัตเตอร์ผมนะจ๊ะ
แล้วกินไง
นะ
<laughs> มาจอดอยู่หน้าท่าหน้าบ้านบ้านท่าบ้านนาวิรัตนะครับก็โยนเหยื่อทิ้งไว้คันหนึ่งนะ
ปล่อยวนเล่นๆ
นะครับของน้องเจี๊ยบนะครับก็ กินเฉยเลย
ยึดยืน
ใหญ่ด้วย
โอ้
ยึดยืน
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ด้วย
ยกดกดกดอุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
กล้ามเหลืองกล้ามเหลือง
ยึดยืน ยึดยืนยึดยืน
หมุนหมุนหมุนอยู่หมุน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 โอ้ยโอ้ย
หมุนหมุนหมุน โอ้ ย
โอ้
โอ้ย
ยโคตรใหญ่เลย ดูตัวดิโอ้
เนี่ย
โอ้
น้ำมันมีกุ้งไหมเนี่ย
บอกแล้วให้หย่อนลงหย่อน
โอ
เฮ้ยอย่างนี้ตกได้เนี่ยลองไปเนี่ย
้ ใหญ่ใหญ่มากใหญ่มากนะครับใหญ่มากเลยโอ้สุดยอด
ไปแล้ว
อ่านะครับยืมยืมผลงานเขามาหลอกของเรายังไม่ได้ก้าวสวยๆเลยดูใหญ่มากนะดูใหญ่มากดูสุดสุดแขนว้าสุดแขนเลยนี่ดูดู เดี๋ยวจะให้ดูนะนี่เทียบกับแขนนะดู ยาวกว่าศอกอีกอะดูเห็นไหม นี่หน้าบ้านนะพี่รัต <laughs> โคตรใหญ่บอกเลยนี่เป็นไงสุดยอด
มันตีข้างมันตีข้าง ถ้าหย่อนตรงนี้แล้วจะแบบยังไม่ไป
สุดยอดสุดยอดโอเคครับผม อ่านะครับอยู่ไม่ได้แล้วนะฮะทีนี้ <laughs> เล่นมันหน้าท่านะบ้านนะวิรัตเนี่ยนะ
บ้านเลย
ลงเบ็ดสิครับรออะไร
ขวางลำหน่อยไหม
เขาได้กันตัวขนาดนี้
ไปขวางลำหน่อยไหม
<laughs>
ไปขวางลำไหม
ไม่ต้องก็ได้ครับอย่างนี้ก็ได้
ว่าขวางลำเดี๋ยวผลมาก็เก็บผมไม่ทันเลยนะ
นั่นน่ะสิ
ทีนี้โดดพึ่มไปเลยเบ็ดที่มี
เอากุ้งใหม่ไหม เละแดงหมดเลยนะ
อืม
หวานมันนะ
มีมะม่วงให้กินด้วยอร่อย
อืม ผลไม้พร้อม
อืม
ดี
สุดยอดไต่ดูแลดีมากเยี่ยม
ออกใหม่นะเหล็กก็มี
โอ้เจ๊จะมีเวลานะผมมีทุนสำรองเนี่ยบ้านเบอร์ผมไม่ปล่อยตรงนี้ผมทำให้ลูกใหม่แล้วก่อนผมจะตายหาแล้วก่อนนะ
เอาใส่นั่นเลยพี่ ที่ใส่กล่อง เอาไว้เอาวางไว้
ลูกสาวว่าพ่อพ่อไปอะไรไปทำไงบ้างให้ทำเอาทำไงยังไม่มีเวลา
<laughs>
เดี๋ยวจะทำให้ลูกให้ดีให้ดีเลยให้เรียบร้อยเลย
เมื่อกี้เจ๊โยนไก่ป่ะ
ผักอบลาวา
เดียวเอง
อืม
เนี่ยกุ้งกินไม่
ก่อนถึงผักอ่ะ
เนี่ยกุ้งกินไม่เกินแนวผักเนี่ย พอออกนอกไปเมื่อกี้เออ
หน้าผักเนี่ยหน้าผักอะ
อ๋อ
ออกนอกไปเมื่อกี้เพราะว่า
โยนไปแบบไม่ได้คิดอะไรอ่ะโยนมาโยนไป
อืม ผมเห็นแล้วตอนโยนมาเห็นตุ้มเหรอ
คนมันดวงมันเข้าใจว่าคนมันจะไม่ค่อยกินแล้วมันจะหมาน
น่าตะไคร่มันลอยมาเยอะแหละแต่ออกนอกไปก็ติดตะไคร่หมดเลย
อ่ะโดนบ้างแล้วนะครับโดนบ้างแล้วโดนบ้างแล้วนะนี่ไง ดู ทุย เขามาตกกุ้งกันดูตกปลาหางแดงอยู่ครับผมดู ไม่ใช่เป้าหมายนะครับปล่อยเลยครับผม กินเสมือนเลยนะ
ของพี่ใหญ่
เอาใหม่เอาใหม่
บาบูแข็งกว่าอีกบาบู หน้าร้านค้ามีคนอยู่
อืม
หน้าร้านค้านี่มีคนอยู่
หน้าร้านค้ามีคนตกไหมครับ
ก็มีพวกผมนี่แหละคืน
อ๋อกลางคืนเหรอ
กลางวันมันจะไปลองไม่มี อาตา
โอ้ยเฮ้ยนี่ถ่ายคลิปถ่าย
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่อุ้ยกินกดคันเลยอะ
ทำคว่ำเลยอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
หนักเลยเฮ้ยใหญ่กว่าเก่าอีกด้วยอ่ะ
มองเห็นไหมเนี่ย
คึกคืนคึกคืน
โอ้ยกล้องมันมุมแคบไปหน่อยนะครับรอลุ้นรอลุ้นรอลุ้น เฮ้ย กล้ามเหลือง กล้ามเหลืองตัวใหญ่เลยดูดูสุดยอด
กล้ามเหลืองกล้ามเหลือง
เฮ้ย
คึกคืนคึกคืน
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
ที่ร่องตื่น
พี่นุชพี่นุชปลดเบ็ดให้ผมหน่อยครับกินอยู่ เฮ้ยได้เว้ย ใช่ป่ะ
เออเออใช่
ใช่ใช่ใช่
กุ้งกินร่องลึก
เดี๋ยวนะชุลมุนชุลมุน เดี๋ยวเดี๋ยว
จะปลาหรือกุ้งอ่ะ
กุ้งนี่
โอ้ปลาโอ้ โถเอ้ย รอกันได้โถเอ้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ย เอาเอีย อ่ะอุ้ยอุ้ยหลุดเลยโถเอ้ย
อะไร
กามหลุด มันเลื่อนครับตัวมันเลื่อนนะอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ
แรงเยอะ
อ่า โอเคนะครับ เอาว่าเอาว่าได้กล้ามเหลืองนะตัวสวยเลยนะตัวใหญ่นะตัวนี้ก็ตัวขีดกว่าแหละนะครับ ใหญ่ใหญ่ถือว่าใหญ่อะเคอยู่นะครับอ่าบวกสกอร์ไปอีกหนึ่งนะครับลื่นมากนะ
ยินดีชื่ออะไรนะธนพัฒน์
โอเคนะครับผมบวกหนึ่งครับสุดยอด
ธนพัฒน์ อยู่ไอ้ตรง
ได้หมายละตัวตอนละตัวก็พอวันไง
โอ้โห
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วไม่รู้โดนอะไร
นั่นแหละนั่นแหละใช่แล้วเออใช่ใช่ใช่
อะไรวะเนี่ยโดนอีกแล้วไม่รู้อะไรครับ
ใช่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  ว่ากุ้ง
สวะ <laughs> หล่อทั้งลำ <laughs> มาแล้วของผมนะฮะปลากายนะฮะเนี่ย กลายกลายเป็นถุง <laughs> มียี่ห้อในถุงเซเว่นด้วยเนี่ยน้ำแข็งเซเว่น
อย่าทำกันอย่าทำกัน
เราอะเจียถึงถือว่าสุดยอดแล้วนะ คุณมาที่หลังคุณฟันไปหกร้อยแล้วอะ
เดี๋ยวย้ายหน่อยนะครับย้ายหมายหน่อยนะครับผม
หาอาจารย์ดีกว่า
จานเริ่มบ่นแล้ว
หมายแรกที่เราไป
อ่านะครับก็ เกือบเกือบสี่โมงแล้วมั้งนะใกล้แล้วนะครับ มาส่งพี่นุชก่อนพี่นุชมีธุระ <laughs> วันนี้พี่นุชไม่มีผลงานนะเสียดายเสียดาย นะครับก็อุตส่าห์มาช่วยตกกันนะครับวันนี้ก็สนุกสนานเดี๋ยวส่งพี่นุชเสร็จเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ
อันนี้อันนี้อันนี้กลิ่นก็แรงกลิ่นก็แรง
<laughs>
น้องน้องคนนี้ก็กลิ่นแรง
น้องน้องใหม่ฝีมือดีกว่า นะครับอ่าโอเคครับเดี๋ยวส่งพี่นุชแป๊บนึง อ่านะครับก็ส่งพี่นุชเสร็จเรียบร้อยมาเข้าหมายใหม่นะครับตรงนี้นะครับก็ เหลือกันอยู่สามคนแล้ว <laughs> นะเหลือไต๋วิรัตนะครับน้าวิรัตนะครับแล้วก็น้องสาวครับน้องเจี๊ยบนะครับสามคน วันนี้น้องเจี๊ยบผลงานดีมากนะ <laughs> กล้ามใหญ่ๆสองตัวเลยเรายังไม่โดนกล้ามเลยวันนี้ เดี๋ยวเราตามหาดูนะครับ ตรงนี้ตรงนี้น้ำค่อนข้างแรงนะครับก็นางลอยผมเลิกใช้ละผมมาใช้เป็นตก ตะกั่วหน้าดินนะครับสี่คันตะกั่วยังปลิวเลยกับตะกั่วสิบกรัม ค่อนข้างปลิวนะเดี๋ยวอาจจะเปลี่ยน นะครับก็ลงกันคนละสามคันตอนนี้เออผมลงสี่คัน นะครับลองดู จะเอากล้ามให้ได้วันนี้บอกเลยนะครับเดี๋ยวคอยดูกัน อ่านะครับโอ้ยเพิ่งจะเอากล้องไปชาร์จอยู่เมื่อกี้มาแล้วน้องโอ้โห โอ้ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้วโอ
เล่นแต่กล้าม้ว่ะ
ยแกโอ้ย
ใหญ่ขนาดนี้
สุดสุดยอด
สามเนี่ยสามขีดอย่างนั้น
โอ้ยดูตัวละตัววันนี้โอ้ยน้องเจี๊ยบสุดยอดมากนะครับวันนี้
โอ้ยตัวบุญเนี่ย
<laughs> เอ็ ม วี พี วันนี้ยกให้
เอาจับกุ้งโชว์จับกุ้งโชว์จับกุ้งโชว์
โอ้สุดยอดอ่าจับกุ้งมาโชว์หน่อยจับกุ้งมาโชว์หน่อยไหนไหนโอ้โห
เอาไว้จับกุ้งโชว์
ดูความใหญ่นี่ดูความใหญ่เป็นไง สุดยอดนะครับ
นี่เหรอ
นะนั่นแหละนี่เป็นไงสามบวกบวกตัวนี้ โอ้โหสุดยอด มือใหม่นี่มันฉมังอยู่วะ
เป็นไงอ่ะเชื่อยัง
น้องน้องเจี๊ยบเพิ่งหัดตกกุ้งไม่นานนะครับตอนนี้ก็มาโดนแต่โอ้โหแต่ละตัวสุดๆเลยอะนะครับโอเคครับผมสุดยอดครับผมโอ้โหเอาอีกแล้วโอ้โหปลานะครับนึกว่าโดนอีกแล้วนะครับโอ้โหสุดยอดนะ
ปล่อยเลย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 
ปล่อยแล้วเนี่ย
ปล่อยเลยปล่อยเลย โอ้ยมาคนดวงเฮงเว้ยมาเนี่ยกล้าม ทำไงพี่ต้นเราอายไหม
โอ้โหนี้ โอ้โหสายโหดจริงๆเลย
อายไม่ได้เฮียอะไรเลย ได้ดิ
อ่ะโอ้ยโดนนะครับโดนแล้วนะ โดน
ไอ้ก็อะไรหมดสายเลย
โดนปลานะแต่ไม่รู้ปลาอะไรโหแล้วสาย
หมดหมดสายหมดสายหมด
สายเล็กด้วย
หมดหมดขาด
เรียบร้อยโหเล่นหมดสายเลย
ใหญ่ ใหญ่ใหญ่มาก
ใหญ่เลยนะ
ใหญ่มาก
โอ้ยสายหมดเลยอ่ะ
เป็นเป็นไม่ต้องเล่นได้บางทีก็เล่นได้
เออ ครับเป็นคันนี้จะไม่ได้หรอก
โอ้โห มันไปไม่ได้แล้วอ่ะจะทิ้งทางทางก็หายสิ
สุด ใช่
ใหญ่มาก
โอ้เสียดาย
โอ้มันขาทวนน้ำดุยมาเลยอ่ะ
เออวิ่งทวนน้ำดุยไปเลยโหเสียดายปลาใหญ่ปลาใหญ่
แล้วคิดว่ากุ้ง
อืม โอ้เสียดาย แล้วคันลอกมีก็ไม่กินนะไปกินคันนั้นนะ
เออ บอกแล้วแต่พี่ปลาใหญ่เอาจะได้แหละผมจะหายแวบเลย
โอ้ เออเสียดายเสียดายครับโอเคครับพลาดไปไม่เป็นไรนั่นไงบอกแล้วปลา
ปลาอะไร อ๋อปลาแก่ นี่นึกว่าปลา
แหม แล้วก็นึกว่ากุ้งนะแต่เรากินแต่จังหวะมันสู้ก็น่าจะเป็นปลาจริงๆแหละครับอ่าโอเคครับผมอันนี้ไม่ใช่เป้าหมายนะนาวิรัตเอาไหม
ใหญ่ยังมัน
เอานะอ่าโอเคครับอันนี้เดี๋ยวนาวิรัตไปเลี้ยงแมวนะครับผมโอเคครับผม
แต่จริงๆอ่ะ
อ่านะครับประมาณหกโมงกว่าแล้วนะไม่มีอะไรครับอยากให้ชมบรรยากาศเฉย
ฮะ
บรรยากาศตอนเย็นดีมากๆนะครับเสียดายนะเราไม่ได้เตรียมอะไรมาจิบนะแหมไม่งั้นแล้วก็ฟิน นะครับดูบรรยากาศตอนเย็น โอ้โหขาไปโดนตกใจ <laughs> หลอกตัวเองหลอนตัวเอง บรรยากาศดีสุดๆเลยนะครับริมน้ำดูสุดยอดอ่ะทริปนี้นี่ คุ้มมากนะครับบอกเลยมีความสุขสุด
ค่ะแต่
ๆนะครับก็
คือหัดตก
เข้าสู่โหมดกลางคืน
แต่น้าทำหลุดด้วยน้ำหลุดก่อนเขาตัวนึง
ประมาณ เกือบเกือบทุ่มแล้วนะครับก็เหลือเวลาอีกนิดหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้เรากะตกกันสักประมาณถึงสองทุ่มนะครับก็จะลองดูกลางคืนดูบ้างนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวลองดู อ่าต้องใช้ไฟช่วยนะนะครับจะเห็นว่าเพื่อนจะเห็นเพื่อนๆจะเห็นว่ามีแสงไฟ นะครับไว้ส่องดูสายดูปลายคันกัน นะครับวิธีการตกก็เหมือนเดิม นะกลางคืนตกง่ายกว่ากลางวันด้วยนะวิรัตบอกนะครับก็เดี๋ยวมาตามลุ้นกันครับว่าจะมี ใหญ่ๆขึ้นมาให้ดูอีกหรือเปล่านะครับโอเคครับ มืดหน่อยนะ
เปลี่ยนกันแล้วเหร็อเขามีเครื่องวัดระดับน้ำด้วย
ก น่าจะเป็นหมายสุดท้ายแล้วนะครับหมายนี้นะครับเพราะว่ามืดมากแล้วนะครับก็ นะวิรัตใจดีนะครับต่อเวลาให้จนถึงหัวหัวเขาเรียกว่าหัวหัวน้ำดำนะครับก็คือช่วงหัวค่ำนะปกติมันจะกินดีนะ
แม่
แต่นี้ย้ายมา สามสี่ หมายไม่โดนเลยนะครับก็ไม่เป็นไรแต่ช่วงวันเราก็สะสมผลงานมาได้พอสมควรแล้ว
ไปไปวันนี้
นะครับอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวตามชมหมายนี้หมายสุดท้ายแล้วครับผมอ่ะนะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นทริปที่สนุกมากๆนะครับ
เย็นเนี่ย
อ่าช่วงกลางวันกุ้งกินดีนะครับช่วงกลางคืนที่คาดหมายกันก็ไม่ค่อยได้ตัวเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรครับถือว่าเราได้มา ตกกุ้งธรรมชาติกันนะที่แม่น้ำได้ประสบการณ์ใหม่ๆด้วยวันนี้นะครับแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆสิ่งเยอะมากนะครับจากนาวิรัตนะครับที่เป็นไต่นะครับแกเป็นนักตกกุ้งมืออาชีพตกกุ้งขายแกก็ยอมสละเวลาตัวเองนะครับทั้งๆที่ตกขายก็พอแล้วมารับนักตกปลาเพราะว่าจะได้แชร์ประสบการณ์สิ่งที่แกรู้นะครับก็ถือเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับก็ขอบคุณนาวิรัตด้วยนะครับตรงนี้นะครับสำหรับผลงานเดี๋ยวไปดูกัน
เนี่ยกล้ามแก่ไม่จ่ายว่ะยังไม่จ่ายยังไม่จ่ายยัง ไม่จ่ายได้ไง สนีมือผมเลยครับพี่
อ่ะมา
แป๊บนึงแป๊บนึง
หูย
โอ้ใส่สามขีดเลยว่ะ สามขีดเลยพี่ต้น โอ้ยเหี้ยนี่กันนี่ผมแป๊บนึง
มันหนีบเหรอ
นี่สิ ใส่นี่กล้ามสามขีดเลยเนี่ย
จะลองไหมล่ะ <laughs> ดูดิห
เนี่ยู
ย
สามขีดล้วนๆเลยเนี่ยตัวนี้สามขีดสามขีดกว่าตัวนี้สามขีดกว่า
สามกว่าใช่ไหม
อืมเนี่ยสามกว่า
สาม
เนี่ยสามเนี่ยสามใต้นี่เลย
อืม
ไอ้ตัวเนี้ยกุ้งเด็กๆก็หากัน
อือ
กุ้งไซส์นี่กุ้งเด็กๆ
โอ้โห
ใหญ่อยู่นะ
หมดเสียเสียคนหมด
อันนี้อันนี้ไว้พอปล่อย
พูดอย่างนี้ เออ
กุ้งแก่ไม่มีแล้วหมดแล้วก็ทิ้ง
หมดนะ
ทิ้งเอาไหม
ไม่เอา อะไรเนี่ยห้าตัว
แค่นั้นแหละ
อ่ะกุ้งตัวเล็กนะครับที่บอกว่าจะปล่อยนะนี่เห็นไหมเห็นนะเห็นนะกุ้งไข่เห็นไหม นะครับปล่อยนะครับปล่อยนะ นรัตส่งไฟให้ผมนะครับ ปล่อยไปแล้ว อ่า อ่ะนะครับสำหรับผลงานเพื่อนๆก็เห็นไปแล้วนะครับก็ ถ้าอยากมาที่นี่นะครับอยากจะมาตกกุ้งแบบนี้นะครับมันจะมีสองภาคก็คือ part กลางวันกับกลางคืนนะ ลองติดต่อนะวิรัตดูแล้วกันนะครับผมขึ้นลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเบอร์โทรอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็หน้าเฟซอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับน้าก่อน น้าวิรัตหน้าเฟซเบอร์โทรขึ้นได้ไหม
ได้ครับ
ได้ทั้งหมดเลยใช่ไหม
ครับผมขึ้นเลย
เออเอาเดี๋ยวไม่ต้องหลับต้องนอนกันทีเนี้ย
เรื่องน้อยกันแล้ว
<laughs> อ่าถ้าเห็นผลงานแล้วชอบใจสนใจนะครับติดต่อนะวิรัตได้นะครับลองโทรมาคุยสอบถามทั้งเรื่องตกกุ้งจะมาตกกุ้งหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับในโซนบางปะอินตรงนี้นะครับผมบอกเลยนี่น่าจะเป็นมือหนึ่งเลยแหละผมพูดเลยนะครับเพราะว่าฝีมือสุดยอดมากๆเพียงแต่ว่าวันนี้หลายๆอย่างที่มันอาจจะไม่เป็นใจเป็นเรื่องของธรรมชาติซึ่งมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนานาที่จะมาก็บอกก่อนนะครับว่าทำใจด้วยว่าธรรมชาติเราควบคุมไม่ได้นะครับแต่ว่าวิธีการหรือว่าฝีมือหรือว่าหมายต่างๆเนี่ยนาวิรัตเต็มที่นี่ผมการันตีแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้ามาแล้วไม่ได้ห้ามงอแงนะครับผมบอกเลย <laughs> บางคนมาเขาได้กันเยอะๆนี่ผมเห็นผมยังอิจฉานะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับอย่างวันนี้ผมได้กันทั้งทั้งทีมงานได้มาสี่ตัวเองก็ยังถือว่าโอเคอยู่สำหรับผมโอเคมากๆเพราะสามตัวนั้นก็น่าจะเป็นโลอ่ะนะครับก็ถือว่าคุ้มอ่ะนะครับผมว่า
ครึ่งโลนะครับ
คุ้มกับค่าเรือผมพูดเลยนะครับแล้วก็นั่งชมธรรมชาติและแถมนาวิรัตยังใจดีพาเราตกพาร์ทกลางคืนด้วยหัวค่ำด้วยนะครับตรงนี้อ่ะก็เป็นอันประมาณนี้นะครับ
โลมีหนังอยู่มาจ้าง
โอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไปแล้ว สุดยอด กุ้งใหญ่มากที่นี่